บ้างค่ะตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครยะลาค่ะ
ครับ
ท่านพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงสถานการณ์โควิด -19 ณ ปัจจุบันจริงๆ จังหวัดยะลาเนี่ยสถิติถ้าระดับจังหวัดก็ถือว่ายังสูง ถ้าระดับประเทศก็ถือว่ายังสูง
อืม
ครับ
สถิติในพื้นที่สถานการณ์ณปัจจุบันในเขตเทศบาลนครยะลาเป็นยังไงบ้างคะท่านนายก
อืม
ก็ในเขตเทศบาลนะครับ ถ้าจะดูในภาพ
ค่ะ
ก็ยังถือว่าค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
วันหนึ่งก็ประมาณสัก10กว่ารายทุกวัน
อืม
แต่ว่าถ้ามาดูในเชิงของพื้นที่เนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ฝั่งตลาดเก่าทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่ค่อนข้างที่จะไปรวมกันอยู่ในกระจุกของฝั่งตลาดเก่า ซึ่งก็ เป็นผลเข้าใจว่าเป็นถ้าจะดูก็เป็นผลสืบเนื่องมาจาก ของคลัสเตอร์ปยานินะครับ
อืม
ค่ะ
ที่พอหลังจากที่ มีคลัสเตอร์ปยานิก็มีการเนื่องจากพื้นที่เขตเทศบาลเนี่ยเราต่อเขตกับทางหมู่3ตำบลสเต็งนอกนะครับ
ค่ะ
ก็หลายคนที่กลับเข้ามาอยู่ในเขตตลาดเก่าก็ตัวเองก็ไม่ทราบว่าติดมีเชื้ออยู่ในร่างกายนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ไปแพร่ติดกับคนในครอบครัว
อืม
เพราะนั้นพอมาดูในแง่ของตัวเลขที่ทางเทศบาลได้เก็บสถิติไว้นะครับ ว่า แต่ละคนเนี่ยที่การติดเชื้อเนี่ยมาจากอะไรบ้างนะครับ
อืม
ตัวเลขในเขตเทศบาลเนี่ยในช่วงหลังนะครับ ประมาณ 21 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ย
ครับ
ประมาณ 40% เนี่ยมาจากคนในครอบครัวหมดเลย
อืม
ค่ะ
นะครับ ก็อีกประมาณ 40 กว่า 40% ใกล้เคียงตัวเลขใกล้เคียงกันก็คือ มาจากสัมผัสกับคนใกล้ชิดทั้งหมด
อืม
อืม
ส่วนที่มาในเรื่องของการ ทำกิจกรรมร่วมกันทางศาสนาเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองซึ่งก็
อือหือ
อืม
ถือว่า ผมเข้าใจว่าในเขตเทศบาลเนี่ยค่อนข้างน้อยลงนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า มัสยิดต่างๆ ผู้นำศาสนาต่างๆ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือนะครับ ก็มีการงดละหมาด
ครับ
ต่างๆ และตัวเทศบาลเองก็ได้เคยพูดคุยกับ ทางผู้นำศาสนานะครับ ได้เล่าเรื่องของการระบาดที่ผ่านมา แล้วก็ขอความร่วมมือ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีผู้นำทุกคนเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ได้ความร่วมมือนะครับ ก็อาจจะมีบ้างก็คือบุคคลภายนอกที่มาจากต่างถิ่นเนี่ย
ครับ อืม
ไปเข้าไปใช้พื้นที่ ไปแอบทำกิจกรรมทางศาสนา แต่
อืม
อืม
ปัญหาที่สำคัญก็ที่ผมได้เรียนตอนต้นก็คือ ด้วยความที่ตัวเองไม่รู้นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปด้วยวิถีชีวิตการ ร่วมรับประทานอาหารส่วนใหญ่พอดูก็คือ
ค่ะ
ถามว่าใส่แมสไหมพอตอนสอบสวนโรคนะครับ
อืม
ค่ะ
ทุกคนใส่แมสหมด
อืม
ก็จะบอกว่าใส่แมสตลอดเวลา
ใส่แมส ครับ
แต่ก็ลืมไปว่าด้วยข้อเท็จจริงพอเข้าบ้านเนี่ยทุกคนก็ถอดแมสหมดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และสิ่งที่สำคัญก็คือด้วยสังคมเองด้วยวิถีชีวิต เราจะต่างกับตะวันตกตะวันตกเนี่ยทานข้าวจานใครจานมัน
อือหือ
อืม
นะครับ แต่ในสังคมตะวันออกแบบบ้านเราเนี่ยก็คือทานกับข้าวด้วยกัน
อืม
ค่ะ
แชร์กันก็มันก็อยู่ใกล้เคียงกัน
อืม
เพราะนั้น ตัวเชื้อเองที่มันไปแฝงอยู่ในละออง ฝอยจาก สารคัดหลั่งเราเช่นน้ำลายอะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ
ก็ตัวเชื้อก็เกาะกันไปซึ่ง เราเคยเห็นภาพที่เป็นการถ่ายในใช้ชัตเตอร์ความเร็ว สูงๆเราจะเห็นว่ามีการกระจายของฟองและอองฝอยค่อนข้างมาก
อืม ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะเข้าไปร่างกายแล้วก็ติดเชื้อขึ้นมา
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนที่2ก็คือ ไปสัมผัสคนใกล้ชิดเพราะวิถีของคนตลาดเก่าเองเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ชอบตอนเช้าก็จะมานั่งร้านน้ำชาพูดคุยกันก่อนที่จะไปแยกย้ายกันไปทำหน้าที่นะก็จะไปรวมกลุ่มไปพูดคุยกัน
ร้าน อาครับ ครับ
มันก็เลยก่อให้เกิดเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
อืมครับผม
อืม
ก็ถือว่าเป็นประเด็นในเรื่องของการที่อยู่ร่วมกันมากแล้วก็อยู่ติดกับสังคนที่มีความใกล้ชิดกับเรามากที่สุด
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะถามว่าในเรื่องของแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาอันนี้ก็ ตอนนี้ก็มีแนวทางที่แก้ปัญหาอยู่แล้วในเรื่องของอนาคตข้างหน้านะครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังอยู่แบบนี้อีกลักษณะนี้อีกทางเทศบาลเนี่ยหาวิธีอย่างไรกันบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย นะครับต้องยอมรับว่าอันที่หนึ่งเนี่ยต้องมีวินัยตัวเองก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องมีสำนึกในแง่ของความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ
ครับ
ผมเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีวินัยในตนเองก็คือการสวมใส่แมส
อืม
แต่บางคนเนี่ยก็จะ ไม่เข้าใจแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต่อไปก็คือว่า มองว่ามัน สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในโควิดมันเป็นเรื่องของปัจเจก
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆผมอยากจะเรียนเลยนะครับว่า เรายกตัวอย่างในประเทศไทยตอนนี้แล้วกัน รัฐบาลเนี่ยได้แบ่งโซนสีแดงเรานี่สีแดงเข้มเลย
ค่ะ
ครับ
ถามว่าวันนี้สีแดงเข้มหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคืออะไรอันที่หนึ่งโรงเรียนไม่ได้เปิด
อืม
หมายถึงว่าเด็กบ้านเราเนี่ยซึ่งปกติแล้วการศึกษาก็อยู่ลำดับท้ายๆของประเทศแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วไม่ได้เรียนหนังสือที่สามารถเข้าไปเรียนในห้องเรียนได้
อืม
แล้วในระดับประถมเนี่ยซึ่งมันคือพื้นฐานของการศึกษาของเด็กในอนาคตเนี่ย
อืม
เราลองคิดว่าวันนี้ถ้าพื้นฐานไม่ดีเนี่ย อนาคตเด็กเราจะเป็นยังไง
ค่ะ
อาจจะแย่ลง
ความสามารถในการแข่งขันของเยาวชนในอนาคตก็จะด้อยลง
ค่ะ
อืม
นะครับอันที่สองในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ย วันนี้เนี่ยแทนที่จะขายได้ถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มเหมือนกับเมืองที่เขาปกติ
ครับ
แต่พอตัวเลขต่ำ
ค่ะ
ขายได้ถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มพอ2 ทุ่มก็ต้องเตรียมปิดร้านละ
อืม
ค่ะ
อืม
เราลองถามว่าพอขายได้น้อยแม่ค้าที่ขายผักขายปลาที่ออกมาก็ขายได้น้อย
อืม
ผลกระทบที่ตามไปพอร้านค้าเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็เอาคนงานออก
อืม
ค่ะ
สุดท้ายมันก็เป็นห่วงโซ่ของทางเศรษฐกิจที่มีผลกระทบ ต่อในแง่ของทั้งเศรษฐกิจทั้งครัวเรือนอีก
ค่ะ
ครับ
ต่อการจ้างงานอีกนะครับ อันที่3เนี่ยผมคิดว่ายิ่งมีการติดมากเท่าไหร่
อืม
ระยะเวลาของการฟื้นฟูก็ยิ่งใช้เวลานานมากขึ้น
อืม
อืม
พอระยะเวลาของการฟื้นฟูที่ใช้เวลางานมากขึ้นมันเหมือนกับวันนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างประเทศไทยแล้วกัน
ครับ
หลายคนวันนี้เราไปเห็นบางประเทศเขาเปิดแมสใส่หมดละ
ค่ะ
อืม
เพราะเขาฉีดวัคซีนให้เขา 60-70% ของพลเมือง
ครับ
วันนี้ประเทศไทยอยู่ที่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เรายังต้องใส่แมสยังต้องระวัง แต่ในขณะเดียวกันหลายประเทศเนี่ยเขาใช้ชีวิตปกติละ
ค่ะ
อืม
เพราะนั้น หมายถึงว่าเมื่อเขาใช้ชีวิตปกติทุกสิ่งทุกอย่างก็เดินตามปกติ
อืม
แต่เรายังต้องมาระวังต้องจำกัดตั้งแต่พื้นที่ต้องจำกัดอะไรทุกสิ่งอย่างเพราะนั้นการฟื้นฟูเราก็ยิ่งใช้เวลานาน
อืม
ระยะห่างของการเราคนอื่นเขาวิ่งเรายังเดินเพราะนั้นระยะห่างก็จะยิ่งห่างขึ้นนั่นหมายถึงความ เสียโอกาสของบ้านเมืองเราเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมคิดว่า 3-4 เรื่องเนี่ยที่อยากจะเรียนว่าเพราะนั้นในสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเราต้องช่วยกันตระหนักว่า
อืม
สิ่งที่เป็นโควิดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเฉพาะบุคคลแต่ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมันก่อให้เกิดผลกระทบทางสังคมด้วย
ครับผม
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่อยากให้ตระหนักนะครับ
ครับผม อืม
ในส่วนที่2เนี่ย ตัวเทศบาลเองนะครับเราก็มองว่า วันนี้เนี่ย เราพยายามทำ ในเรื่องของการ เรียกตรวจเชิงรุก
ค่ะ
อืม
ซึ่งเทศบาลเนี่ยเราได้ทำมาตั้งแต่เดือน มีนาปลายเดือนนะครับ
ครับ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงปัจจุบันซึ่งเราก็มีการขยายการตรวจเพิ่มขึ้น มันก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้ดีขึ้นก็คือในเขตเทศบาลเราไม่ค่อยมีคลัสเตอร์มาก
ค่ะ
อืม
นะครับเนื่องจากพอเราเจอเราไล่ตรวจเราเจอเราไล่ตรวจ
อืม
มันก็ทำให้การกระจายตัวของการที่รวมกลุ่มที่ คลัสเตอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจาก หนึ่งมีคนติดเชื้อ
อืม
แล้วไม่ได้มีการตรวจมันก็
ค่ะ
อืม
สะสมไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่งพอเจออีกทีกลายมาเป็นวงกว้าง
ค่ะ
อืม
แต่การที่เราไม่มีคลัสเตอร์เนี่ยมันก็ดีขึ้นแต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราเองก็คิดว่า อยากขอความร่วมมือนะครับผมก็จะว่าเทศบาลนครยะลา เราตรวจฟรีนะฮะเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลเลย
อืม อืม
นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านจะต้องใช้จ่ายหรือจ่ายตังค์วัน
ค่ะ
อา
นี้ถึงแม้รัฐบาลบอกว่า ให้สามารถซื้อชุดตรวจมากแต่ท่านก็ต้องใช้เงินไปซื้อ
อืม
ชุดหนึ่งวันนี้ผมก็จะว่าประมาณสัก300 บาท
ค่ะ
ครับ
นะครับ300 350 บาทแต่เทศบาลเราให้ฟรีเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีความรู้สึกว่า ท่านสัมผัสความหมายสัมผัสไม่ใช่ว่า อีกคนหนึ่งอยู่ไม่เคยเจอหน้ากัน
อืม
นะฮะอีกคนหนึ่งอยู่ชั้น4และชั้นหนึ่งเกิดวิตกจริตแล้วมาความหมายสัมผัสเช่นได้มีการพูดคุย
ค่ะ
อา
แล้วไม่ได้ใส่แมสหรืออะไร
อยู่
อืม
แบบนี้นะครับอยู่
ใกล้ชิดกัน
ค่ะ
ใกล้ชิดกันจริงๆผมคิดว่าท่านมาตรวจได้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เราก็ตรวจให้ฟรีมาโดยตลอด
อา
อือฮึ
ครับผม
ในขณะเดียวกันวันนี้เราก็ มองต่อก็คือว่า เราเองเนี่ยเมื่อตรวจแล้วเนี่ย หลังจากเจอเชื้อสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องแยกคนมีเชื้อออก
อือฮึ
เพราะถ้าเราไม่แยกคนมีเชื้อออกคนมีเชื้อเนี่ยก็จะกลับไปบ้านก็ไปติดแพร่มันก็เป็น
อืม
งูกินหางวนไม่รู้จบ
แก้ปัญหาไม่
ค่ะ
ไม่รู้จบฮะนะ
จบสิ้น
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมคิดว่าผมเลยอยากจะขอว่าถ้าใครที่พอหลังจากตรวจว่าติดเชื้อแล้วเนี่ย
อือฮึ
ยอมเสียสละนะครับมาอยู่ในที่ของเทศบาล
ค่ะ
ที่ได้ทำศูนย์พักคอย
ครับ
ก่อนเข้าสู่ระบบการบำบัดของโรงพยาบาลศูนย์ยะลาซึ่ง
อือฮึ ค่ะ
อืมครับ
ผมเองอยากจะเรียนแบบนี้ว่า เราเนี่ย ได้เข้าใจในสภาวะว่าเช่นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
อืม
นะครับพอติดโควิด เกิดออกไปกักตัวเนี่ยไม่มีรายได้
ค่ะ
เทศบาลนครยะลานะครับเราก็โชคดีเราได้ผู้ว่าการจังหวัดก็สนับสนุนก็คือ ถ้าเรารู้ว่าใครติด นายกติดสมมุตินะฮะ
ครับ
คนในครอบครัวนายกอไก่เนี่ยมีอยู่4คน
อืม
อยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ในบ้านพักเดียวกันพิสูจน์ได้
ค่ะ
พอเรารู้นายกติด
ครับ
นายกเข้าไปที่กักกัน4 คนนั้นเนี่ยนะครับเราให้ค่าอาหารวันละ150
อืม
บาท
โอ้ต่อคน
นั่นคือต่อคน
อืมค่ะ
โอ้
นะครับก็คือมื้อละ50 บาทวันละ 3มื้อก็เท่ากับ150
ครับ
บาท
ค่ะ
ครับ
ถ้า4คนก็คือคนละได้600 บาทละ
อือ
อืม
ต่อครัวเรือนนะครับ
ฮึ ค่ะ
โอ้
แล้วก็คนที่ไปกักตัวก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าที่บ้านมีกินแน่วันละ600
อืม
ค่ะ
บาท
อืม
กักตัว14วันเนี่ยถ้าลองคูณไป600คูณ14ก็ 8,400 แล้ว
อือฮึ
อืม
นะครับ
ค่ะ
คือตามจำนวนวันเพราะเราคิดว่าอยู่14วัน
ครับผม
แต่ยอด150 บาทเนี่ยก็ถ้าในบ้านมีครอบครัวที่มากเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเราเอาเงินสดไปให้เลย
อือฮึ
อืม
นะครับเพราะว่า คือเทศบาลเนี่ยสามารถจะไปช่วยได้2ทางก็คือ 1เราให้ถุงยังชีพ
ค่ะ ค่ะ
อืม
กับ2ก็คือให้เป็นเงินสด
ครับ
ผมเองก็ได้คุยกับหลายคนว่า เราให้เป็นเงินสดดีกว่าเพราะสมมติถ้ามีเด็กเล็กเนี่ยนะครับเขาอาจจะไปเอาเงินเนี้ยไปซื้อแพมเพิร์สซื้อ
อืม
ค่ะ
อืม
นมผงได้
ครับ
อืม
แต่ถ้าถุงยังชีพเนี่ยมันหลากหลายมากนะครับแล้วก็มันอาจจะไม่ได้ตอบสนอง คนที่อยู่ในครอบครัวจริงๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราพยายามต้องการนะว่า หลังจากที่ตรวจเจอเชื้อแล้วเนี่ย คุณเข้ามาสู่ระบบของการแยกตัวเลย
อืม
ค่ะ
เพื่อจะไม่เอาเชื้อกลับไปให้คนในครอบครัว
ครับ
อือฮึ
แล้วเมื่อแยกตัวเสร็จนะครับในสถานที่แยกตัวของเทศบาลที่เราใช้โรงเรียนเทศบาล
ค่ะ
ครับ
5เรามีชุดกิฟต์เซ็ตนะครับ แบบที่ โรงแรมนะมีแชมพูยาสระผมแมสต่างๆให้เป็นคน มี Wi-Fi ใช้ให้มีทีวีให้ดู
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มีพยาบาลคอยซักอาการทุกวันแล้วก็
อือฮึ
เนื่องจากเราไม่มีแพทย์ปัจจุบันเราก็มีสมุนไพรก็คือฟ้าทลายโจรกับกระชายให้กินตลอดใน
ค่ะ
อืม
ช่วงของการ
อือ
ทุก
ทานนะครับ
ฮึ
วันเลย
ค่ะ
และจริงๆผมต้องบอกว่าคนที่หลังจากเจอเชื้อแล้วเนี่ย แล้วเข้าสู่สถานที่แยกตัวเนี่ย
ครับ
ผมถือว่าคุณเนี่ยคือคนเป็นวีรบุรุษ
อือฮึ
เพราะคุณช่วยรักษาคนอีกหลายคน
อืม
ค่ะ
ที่เขาอาจจะไม่รู้เรื่อง
อืม
ที่ให้เขาไม่ต้องไปติดเชื้อจากคุณ
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเราไม่ใช่ไปมองเขาว่าเป็นคนที่สังคมรังเกียจแต่ผมคิดว่านั่นคือเขาวีรบุรุษคือเขายอมเสียสละตัวเขาเนี่ยออกจากครอบครัว
ครับ
เพื่อที่จะปกป้องคนอื่นไม่ให้ติดเชื้อ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งเราก็ทำไว้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
อืม
และสุดท้ายก็คือเรื่องวัคซีน
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่ง ผมก็จะวัคซีนเองเนี่ย ปัจจุบันรัฐบาลก็ได้มองวัคซีนอยู่ อันที่หนึ่งก็คือตัวซิโนแวค
อืม
ซึ่งวันนี้ก็มีการเปลี่ยนสูตรมาฉีดคู่กับตัวแอสตรา
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าตัวซิโนแวคเนี่ยใช้เวลาการฉีดเข็มที่ 1 กับเข็มที่2เนี่ยไม่เกิน 4 สัปดาห์
อืม
นะครับแล้วก็ตัวแอสตราซึ่งก็มีงานวิจัยออกมาก็ถือว่า ตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะ
ตัวเทศบาลเองเนี่ย
อืม
ก็เข้าไปเติมนะครับเราก็สั่งซิโนฟาร์ม ซึ่งก็เข้าใจว่าตัวซิโนฟาร์มเราเนี่ย น่าจะหลังช่วงลายอนะครับใน
ค่ะ
อืม
ปลายเดือนก็ คงน่าจะได้มีการฉีดกันของตัวซิโนฟาร์มในเขต
อือฮึ ค่ะ
ครับ
เทศบาลซึ่ง เทศบาลเองก็ เราก็สั่งซื้อไปจำนวน 30,000 โดสนะครับ
ครับ
แล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณนะครับจาก สมเด็จพระกนิษฐาสมเด็จ ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับได้พระราชทานมาเพิ่มให้อีกให้กับจังหวัดยะลาเนื่องจากเป็นพื้นที่สีแดงอีก
ค่ะ
6,000 โดส
อืม
เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าเราก็ยังฉีดได้อีกประมาณ 18,000 คน
อือฮึ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเนี่ยได้ออกมานะครับแล้วก็มาฉีดด้วยกัน เพื่อที่จะเร่งการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ค่ะ
เมื่อเราเร่งการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ ดีขึ้นความหมายไม่ใช่ว่า ฉีดวัคซีนแล้วไม่ติดนะครับเราจะเห็นว่าไม่ว่าฉีดไฟเซอร์ก็มีติด
ครับ
นะครับฉีด จอห์นสันก็มีติดฉีดแอสตราก็มีติดนะครับเพียง
ค่ะ
อืม
แต่ว่า เราอาจจะไม่ต้องเคร่งเครียดเท่ากับในช่วงที่เรายังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ค่ะ
ครับ
และสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือในแง่ของความเสี่ยง ในเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยก็จะต่ำกว่าคนที่ไม่ฉีดวัคซีนมากนะครับ
อือฮึ ค่ะจากที่ท่านนายกพูดมาเนี่ยคือมองแล้วมันเป็นโมเดลเฉพาะกรณีศึกษาของในส่วนของเขตพื้นที่ตลาดเก่าเลยนะคะว่า
ครับผม อืม
อ่ะส่วนนี้พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราจะมีการบริหารจัดการอย่างไรหนึ่งก็คือ เชิงรุกในการที่จะทำให้แต่ละบ้านเนี่ย
ครับ
เขาได้มาสวอปส่งตัวแทนมาเพื่อที่จะมาดูว่าอ่ะตรงนี้เนี่ยมีผลอย่างไรเป็นยังไงบ้างความร่วมมือเป็นยังไงสุดท้ายแล้วก็มีในส่วนของจุดพักคอยของเทศบาล
อืม
ใช่ครับ
5 ที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการว่าอ่ะพอเรามีการสวอปเรียบร้อยคุณมีเชื้อนะมาอยู่ที่จุดพักคอยนะและระหว่างเดียวกันขณะเดียวกันท่านนายกบอกว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้สมุนไพรในการเยียวยา
อืม อืม
ใช่ครับ
อืม
และขณะเดียวกันที่นายกบอกว่าอ่ะมาอยู่เราบริการชุดกิฟต์เซ็ตที่มันเหมือนกับโรงแรมอันนี้ก็คือเยียวยาจิตใจเขาไปด้วยเลย
ครับ
อืม
การตอบรับณตอนนี้นะคะในส่วนของตรงนี้ที่เราบริหารจัดการไปเป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาอาศัยมาอยู่นะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไม่มากนะครับแต่ผมเองก็ถือโอกาสวันนี้ที่ได้มาที่
ค่ะ
NBT ได้ มาทำความเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราเนี่ยการที่มาอยู่เนี่ยเราก็สามารถไปดูแลครอบครัวเขาได้นะครับ
ค่ะ
ให้เขาได้สบายใจว่าไม่ใช่ว่ามาแล้วไม่สบายอันที่สองเนี่ยสิ่งที่เขามาอยู่เนี่ยคือการเสียสละ การปกป้องชีวิตของคนอีกหลายคน
ค่ะ
ครับ
ที่อาจจะไม่รู้อิโหนอิเหน่นะครับเพราะนั้นเขาคือวีรบุรุษคือคนที่เสียสละ
อืม อืม
ที่แยกตัวเองออกจากครอบครัวมานะครับแล้วปกป้องขึ้นมา
ครับ
อันที่สามสิ่งที่อยากจะเรียนก็คือ เราเองเนี่ย การที่มาอยู่ในระบบตรงนี้
ค่ะ
เรามีพยาบาลที่คอยซักอาการ
อืม
มีสมุนไพรอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่า เราต้องการ รักษาไม่ให้ สภาพร่างกายเขาเนี่ยแย่ไปกว่าเดิม
ครับ
เช่นบางคนที่อายุมากเนี่ยพอกลับไปอยู่บ้านไม่มียาไม่มีอะไรดูแลเนี่ยสุดท้ายเกิดเชื้อมันลงปอด
อือฮึ
อันตรายมากและมัน
อืม
ค่ะ
เร็วมากซึ่งอาจจะทำให้เสียชีวิตได้
อือ
นะครับ
ครับผมทีนี้ที่จุดตรวจตอนนี้เนี่ยครับที่เขาเรียกว่า
ฮึค่ะ
Rapid Test เนี่ยนะครับคนนอกสามารถที่จะไปใช้บริการได้ไหมครับ
จริงๆเราเองตอนนี้เราพยายามที่จะ พยายามจะดูความจำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะลงลุกเข้าไปชุมชนในเรื่องของการ
อืม
ควบคุมโรคแล้วตอนนี้เรากำลังเมื่อเช้าได้มีการคุยกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ครับ
เราจะทำ2เรื่องก็คืออันที่1 surveillance ก็คือการสุ่ม
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งเราใช้ตลาดสดเป็นที่สุ่ม
อืม
เพื่อดูว่าตลาดสดถ้าเมื่อไหร่มันปลอดภัยเนี่ยมันหมายถึงเมืองก็เริ่มปลอดภัย
อือฮึ
อืม
นะครับเป็นตัวแทนของเมืองมันเพราะว่าตลาดสดเป็นศูนย์กลาง
ครับผม
อันที่สองเนี่ย เราเนี่ย ก็ ไล่ตรวจหา
อืม
แบบที่ว่า เจอตรงไหนเราเอาคนใกล้เคียงมาไล่ตรวจครอบครัวละ2คน
ครับผม
เพื่อมองว่ามันไม่มีการขยายตัว
ครับผม
เพราะฉะนั้นภาระงานเราค่อนข้างสูงมากแล้วอันที่3เราต้องลงไปในพื้นที่ไปโรงพยาบาล และกำลังคนพยาบาลจริงเรามีไม่กี่คนตอนนี้เราก็
อืม
ค่ะ
เลยพยายามที่จะซักอาการก่อน
ค่ะ
ครับผม
ว่าความจำเป็นขนาดไหนในการที่จะต้องตรวจจริงๆนะครับ
อือฮึ ค่ะสั้นๆค่ะท่านนายกค่ะมีคุณผู้ชมถามมาว่าถ้าในเรื่องของการฉีดวัคซีนอยู่นอกเขตเทศบาลจะมารับฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มได้หรือเปล่าคะ
ครับผม
ผมคิดว่า ทะเบียนบ้านตอนนี้ถ้าอยู่นอกเขตนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าประกอบอาชีพอะไรจริงๆใช้ชีวิตอยู่ในเขตเราก็อนุญาตให้
ค่ะ
อืม
นะครับ
ถ้าประกอบอาชีพอยู่ใน
ครับ
อย่างเราตอน
พื้นที่
ครับ
นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
<laughs> ครับผมโอเคนะครับนี่คือรายละเอียดของรายการเราในวันนี้นะครับแต่ก็เสียดายมากๆเลยทีเดียวนะครับเวลาก็เดินทางมาอย่างรวดเร็วนะครับที่จริงเราก็ยังมีประเด็นอีกหลายๆประเด็นท่านนายกเองก็ยังมีหลายข้อสงสัยที่จะตอบให้กับคุณผู้ชมนะครับแต่เวลาของเรามีความจำกัดมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราทั้ง3คนผมสุชาดาและก็ท่านนายกนะครับก็ต้องจากลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับเอาเป็นว่าโอกาสหน้าเรามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาพบกันใหม่ในวันและก็เวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ